วิธีทำแท็กปักปีกตกแต่งรองเท้า แปลงโฉมรองเท้าธรรมดาธรรมดาให้สวยเท่ขึ้น ด้วยแท็กรูปปีกต่างๆ แท็กรูปปีกผีเสื้อ แท็กรูปปีกค้างคาว และแท็กสไตล์แฟนซีอีกมากมายค่ะ เข้าไปที่ EmbroideryTag.co เลือกลายจากคอลเลคชันที่ชอบ ลายปักมีรังดุมให้แล้วเรียบร้อย สะดวกในการนำไปใช้งานค่ะ สามารถเขียนชื่อได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หรือจะลบข้อความออกก็ได้ค่ะ เมื่อปรับแต่งได้ตามที่ต้องการแล้ว ดาวน์โหลดไฟล์ได้เลยค่ะ ขั้นตอนในการปักแท็ก ขั้นตอนแรก ให้ขึงสะดึงกับกระดาษรองปักแบบฉีกค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ตัดหนังให้พอดีกับสะดึง วางหนังลงไปข้างบน แล้วใช้เทปกาวแปะยึดไว้ไม่ให้หนังเคลื่อนเวลาปักค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นำไฟล์ลายปักเข้าจักรปักค่ะ สามารถแอดไลน์เพิ่มได้ที่หน้าจอจักรปัก ปักลายพร้อมกัน 2 ลายในครั้งเดียวก็จะช่วยประหยัดพื้นที่และคุ้มค่าอีกด้วยค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ตั้งค่าการปักแล้วเรียบร้อย กดปักได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ปักเสร็จแล้วเรียบร้อย นำมาตัดขอบโดยเว้นระยะประมาณ 1 มิลนะคะ ขั้นตอนที่ 6 เจาะรูรังดุมวงกลม แค่นี้ก็สามารถนำไปใช้งานได้แล้วค่ะ แต่หากใครต้องการเจาะตาไก่เพิ่ม ก็สามารถเจาะทับรังดุมไปได้เลยนะคะ ร้อยแท็กกับเชือกรองเท้า ให้แท็กปีกอยู่ด้านข้างของรองเท้าค่ะ สามารถปักชื่อเพิ่มลงไปบนปีก เพื่อป้องกันรองเท้าสลับกับเพื่อนได้นะคะ